โรยเอาเจ็ดห้าไหวนั่นน่ะ ตายลูกโลกตายแล้ว โรยไหวนั่นน่ะ
หล่นปะมันหล่นปะ
หล่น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 เห็นว่ามันหล่น
หล่นสองปะหล่นสองปะ
มันขึ้นมาแล้วอีกตัวนึงอะ
แรงหนึ่ง
ตาย
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
โอ้ยพี่ตาย
กูจะตายเฮีย
แตกเจ็ดห้าแตก แตกสอง หมด
ไปไหนหมดอ่ะ
หมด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 เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตกไปอย่างเงี้ยไอ้เฮียตอนกูบู๊อ่ะมึงเห็นปะ
เฮ้ยเลเวลหกพี่เก็บได้ป่ะพี่ไม่ได้ใส่เซ็ตลงมาเลยนะ
เอ้ยมีตัวล็อกมีตัวล็อก
ตัวล็อกอยู่ไหนอะ
มาอีกเพื่อนมาอีกมาอีกปะ
เฮ้ยมันขึ้นมามีตัวขึ้นไป
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดูการเล่นดูวิธีเล่นน้อง
เอ้ยแม่งมีแต่รุ่นใหญ่
เจ้าเหรอจัด เออไม่เอาก็หนีไปนะ อย่าเรื่องของกู พยากูปะกูถาม กูกูเอา ยี่เก๋
นี่อะไรตัวนั้นเม็ดเดียว เฮ้ยไปเว้ย จังหวะนี้เวียดนามก็มาไอ้ดีก็มาโอ้ อันนี้กดลงมา
เดี๋ยวกูสะบัดห้าเหี้ยขอคลิปกูดิขอคลิปกูเอาเปล่า อับอายเปล่าอยากอับอายเปล่า
ตายตายตาย เก็บ
เออ
เฮ้ยเก็บเก็บมันไปก่อนเว้ยเฮีย
เออ
ขึ้นกุลมิดเลยว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูจัดเลย เอ้ยกูว่าไอ้จีเหี้ยแปลกๆนะไอ้เหี้ยจีคนที่กูขึ้นนะกูโดนเม็ดเดียวเนี่ยไอ้จีไอ
This is awesome!
เย็นแม่มึงกินยาอะไรเข้าไปวะ
เออกูลืมบอกว่ามันมีโปรอยู่มีโปร
เพราะว่าเขาบอกว่ากันโปรมันแบบตอนนี้ ฟัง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  เหี้ยระเบิด
ไม่มีไม่มี
หาคนที่พูด
ไอ้มีพี่เดี๋ยวกูไม่ถึงตู้ไง
โอ้แม็กหมดไม่งั้นมันตายนะสวยไอ้เหี้ยแม็กกูหมดมันไม่หมดมันสู้กูไม่ได้นะไอ้พวกนี้ก่อนแล้วมันกระโหลกเหี้ยฝีมือไม่มียัดแน่
ใจเย็นใจเย็น
โว้ยแล้วมาโตเปล่า เฮ้ยขอแม็กหน่อยเว้ย
Double kill.
โอ้โหปืนไม่มีกันลูก
เหี้ยเธอรุ่นยิงบางกูสัส แต่กูเน้นมึงก่อนเลยเนาะ รอเลย เนี่ยมันมันเดือดจังวะ
นี่อะไรเนี่ย กูอัดคลิปอยู่นะ
อะเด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 
กูอัด
แบงค์หน่อยดิ
ครับ
เว้ยขาดได้ของก็ยังเลยตาย อัดคลิปพ่อ ไอ้ทุกคนทุกคนเราหาที่เพิ่มสักคนสองคนดิ
ก็มันไม่มีใครตี้กับเราเนี่ยบอกให้มันกดใหม่มันไม่กด
ต้องหา
กูเบื่อไอ้พวกยิงไกลๆไปยิงเหี้ยยิงมันก็ไม่ได้ของ
น่าจะเอา น่าจะ เก็บหาอะไรไม่เจอเลย
โง่ไง เอาที่โทษทีตี้กันลืม
อ้าวอ้าวตามเลยพี่ชาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่งกูอยากรู้ว่า
เฮ้ยอ่ะ ตีกูบอกเลยครับเอาของรู้ด้วยเหี้ยหาเก็บของ ฝรั่งกำลังเต็มเลย แต่แต่เต็ม ล่างไหนวะ
เฮ้ยกูได้กูไม่มียาว่ะเพื่อนมียาให้กูปะ โอ้ยเหี้ยยาจกเหมือนกูนะมึง
ตายเลยตายเลย พี่ดาบไม่ดาบเลย
หลบเพื่อนมีข่าวว่ามึงเก็บของไปไม่เห็น
ตายตาย ไว้ไว้ไก่เหี้ย
เฮ้ยยิงข้างๆช่วยหน่อยดิ มีหกใจเย็นเน็ตเดี๋ยวกูช่วย
ดีกว่ากูได้มาห้อง หาซองสี่ส่วน
เชียร์ร้อยเก้าป่ะวะ
มี ขายพี่มีใครรับปะเซตไอรอนแมนอะแกลลิง
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บ อาร์ จี บี
ก็มีใครรับเซตไอรอนแมนไหมครับ
เดี๋ยวเพื่อนกูอัดคลิปอยู่แป๊บนึง
ว่าไงพี่เมกวิทที่มาทำไมวะผมรับตี้ไม่ได้พี่ รับตี้ไม่ได้
โอ้
มาได้ไหมอ่ะ ชื่อมึงยาวเกินพี่กูรับตี้ไม่ได้ แป๊บนึง ใครก็ได้รับตี้กูหน่อยดิกูตี้ขอ
ตีโมใครอยู่เพื่อนตีโมใครอยู่
ขายพี่พี่รับเท่าไหร่
ตรงนี้ตรงนี้ไปเล่นนู่นดีกว่าเน็ตปะ เอาช็อตเอาช็อตหน่อยหาช็อตหน่อย
ที่ไหนมาผมไม่รู้ราคา
เน็ตมาเน็ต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 
มันมีพอแม็กเลย
เน็ตขึ้นไปดันไหมเอาช็อตไหม ปฏิบัติขอยานนึงขอยานนึง
ยี่สิบเจ็ดแม็กอะผมขายไอ้ผมยิงมาได้
ไป
เอาเลยนะ
เอาช็อตเลยกูอ่ะ อุ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยกูติดแป๊บนึงกูจะตายเพื่อน
มาพี่ปล่อยปล่อยเอาไหมล่ะ พี่เอาไหม
ยาอยู่ไหนวะ
เอ้ยกูปล่อยแกลลิ่งนะร้อยเจ็ดสิบ
เพื่อนขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ติด
เอาไหมพี่ร้อยเจ็ดสิบ
Double kill. Triple kill.